สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเช้าวันหยุดแบบนี้นะคะ หลายคนคงจะได้มีโอกาสพักผ่อนอยู่กับบ้านค่ะ หลายคนที่เป็นชาวพุทธก็เลือกที่จะใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าด้วยการเดินทางไปตามวัดต่างๆนะคะ และสำหรับรายการส่องธรรมค่ะ วันนี้เรามีวัดดีๆมาแนะนำพร้อมที่จะพาท่านผู้ชมนั้นไปร่วมเดินทางกับเรา เราจะเริ่มต้นกันที่วัดใดนั้นไปติดตามค่ะ
กิจกรรมดีๆที่รายการอยากจะมาแนะนำในวันนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการไปเที่ยววัดต่างๆที่มีความสวยงามไปทำบุญไหว้พระขอพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตวันนี้เรามีสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมทั้งธรรมะและก็ข้อคิดดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับเส้นทางวันนี้เราเริ่มต้นกันที่อุทยานสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งปัจจุบันในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวและก็คนที่ศรัทธาต่อองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเดินทางมาเที่ยวมาทำบุญกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวถัดจากนั้นขับรถไปอีกประมาณ1ชั่วโมงลองแวะไปทำบุญไหว้พระกันต่อที่วัดหนองบัวทุ่งที่อำเภอคงกันได้นะครับปัจจุบันวัดหนองบัวทุ่งแห่งนี้ก็ได้มีการพัฒนาเสนาสนะต่างๆไปอย่างมากมายโดยเฉพาะการสร้างอุโบสถเบญจรงค์เฉลิมพระเกียรติที่ทางวัดกำลังดำเนินการอยู่ณขณะนี้ด้วยความสวยงามความสงบความร่มรื่นของวัดในอนาคตน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาอย่างแน่นอนนะครับ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักคือถนนมิตรภาพ ออกจากกรุงเทพก็มาผ่านมาปักช่องมาสระบุรีปักช่องแล้วมาสีคิ้วผ่านมาสีคิ้วก็ผ่านเส้นทางมานี่จะมาถึงวัดหนองบัวทุ่งพอดีอาตมากับคุณธรพงศ์ก็ได้ร่วมกันที่อยู่ที่สีคิ้วความจริงอาตมาก็อยู่ที่สีคิ้วแต่ก็มาพัฒนาอยู่บ้านนี้เป็นบ้านเกิดของอาตมาก็เลยต้องมาดูแลอยู่ในส่วนเหล่านี้เพราะว่าต่อไปถ้าจะพัฒนาบริบูรณ์เสร็จเรียบร้อยก็คิดว่าจะให้มาที่หลวงพ่อโตและก็เชิญชวนญาติโยมมาที่วัดหนองบัวทุ่งแล้วก็เชิญชวนไปปราสาทหินพิมายและไทรงามและทุ่งสำริดนี่มีเส้นทางที่เส้นทางเดียวกันที่ต้องมา 3-4 จุดนี้ในวันหนึ่งคงจะครบ และตั้งโปรแกรมไว้ว่ามาทานลัดหน้าที่หลวงพ่อโต มาทานตำส้มหรือ บะหมี่โคราชที่วัดหนองบัวทุ่ง
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่ท่านพระครูปลัดนุชรัตนวิชโยท่านได้ยึดถือและก็นำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาวัดอย่างตลอดต่อเนื่องนั่นก็คือการให้ความสำคัญทางการพัฒนาถาวรวัตถุเช่นการสร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารและเสนาสนะอื่นๆให้มีความสวยงามเพื่อให้ผู้คนรู้สึกอยากเข้าวัดการพัฒนาด้านจิตใจเช่นหมั่นศึกษาธรรมะพัฒนาทั้งพระสงฆ์และเณรให้เป็นผู้ที่มีความรู้และเข้าถึงแห่งแก่นแท้ของหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ที่ผ่านมาท่านจึงเป็นที่เคารพรักและก็ศรัทธาจากทั้งชาวบ้านพุทธศาสนิกชนทั่วไปรวมทั้งในหมู่คณะสงฆ์ในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ท่านพระครูปลัดนุชเนี่ยเป็นพระที่มองไกลมากท่านทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะตั้ง จิตเอาไว้ว่างานนี้เราต้องทำด้วยศรัทธา เช่นทำโบสถ์ เนี่ยท่านก็ทำให้สูงสุดคือทำบูชาพุทธเจ้าสองการขุดสระน้ำเพื่อให้คนได้ใช้น้ำ ตัวท่านไม่ได้บริโภคไม่เป็นไรขอให้ประชาชนได้บริโภค ทำถนนทางข้าว อันที่จริงท่านทำนะให้คนอื่นเดินท่านบอกมีความสุข ย้ายโรงเรียน ซื้อที่ให้ทำให้ทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อประชาชน ท่านบอกดีใจที่ทำเพื่อคนอื่น
สมัยท่านอยู่ที่กับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธถึงท่านไม่บวชเป็นพระแต่ท่านก็สามารถพูดโดยเน้นการปฏิบัติให้เห็นจริงสามารถให้ญาติโยมนี่ ในอำเภอด่านขุนทดหรือบ้านไร่นี่เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ถามว่าเลิกได้เพราะอะไรคือท่านเอาตัวท่านนี่ดีกว่าคำสั่งสอนคือเอาตัวนี่เป็นตัวอย่าง ทำให้ญาติโยมใน ตำบลตาจั่นหรือวัดหนองบัวทุ่งนี่ได้ยอมรับนับถือหลวงพ่อเป็นพระที่ประพฤติดีปฏิบัติดี ทำเหรียญรุ่นไหนมาแต่ละรุ่นนี่ ก็ขลังทุกรุ่น ยิ่งรุ่นนี้นี่เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์นี่ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือและเจ้าวาดวัดปากน้ำนี่ท่านไม่เคยอนุญาตให้ใครสร้าง แต่ไฉนหนอจึง อนุญาตให้พระครูปลัดนุช รัตนวิชโยนี่เป็นผู้สร้างได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้สนทนาก็เป็นบุญปากได้อุปถากก็ถือว่าเป็นบุญตัว จึงให้อาตมาภาพเนี่ยถ้าจะยกย่องวันหนึ่งก็คงยังไม่พอแต่ดูที่การประพฤติปฏิบัติท่าน จึงถือได้ว่าเป็นพระที่เป็นตัวอย่าง ถึงท่านจะไม่ดังแต่ท่านก็เป็นพระดีต่างครับพระดังแต่ไม่ดี
พระคุณท่านทั้งสองรูปที่นั่งอยู่ใกล้ๆนี้เป็นผู้ที่มาช่วยงาน ช่วยทางงานช่วยทางสิ่งของช่วยทางกำลังใจ ช่วยทั้งชีวิตเนี่ยอันนี้ อาตมาเองหรือผมเองก็ อยากจะขอขอบคุณขอบอกขอบใจเพราะท่านผู้ที่มีน้ำใจ เพราะคนเรา จะมีอะไรก็ไม่เท่ามีน้ำใจเพราะน้ำใจนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ก็เห็นว่าหลวงพ่อนี้ทั้งสองรูปนี้คือ พระปริยัติศรีมาภรณ์พระครูปริยัติศรีมาภรณ์พระครูพัฒธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอคอนบุรีและเลขาอำเภอเมืองนี้ถือเป็นพระที่นักเทศเป็นพระที่นักเผยแผ่ธรรมะในโคราชได้ร่วมกันทำงานมาตลอด ก็บางทีบางสิ่งบางอย่างบางประการ ทำอาตมาทำไม่เป็นก็ได้พึ่งพาอาศัย เจ้าพระคุณทั้งสองรูปนี้มาเป็นที่ปรึกษา หรือมาช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆทั้งหลายงานจึงสำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงไปได้ดี
กิจกรรมเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะได้เห็นพลังแห่งความศรัทธาของทั้งชาวบ้านในพื้นที่และก็พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศที่ได้หลั่งไหลกันมาร่วมกิจกรรมมหากุศลที่วัดหนองบัวทุ่งได้จัดขึ้นกับพิธีมหาพุทธาภิเษกพระกริ่งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์รายได้เพื่อร่วมสมทบทุนในการจัดสร้างอุโบสถเบญจรงค์เฉลิมพระเกียรติที่ทางวัดกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ณปัจจุบันให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าวัตถุประสงค์ต่อไปนะครับ หลายๆท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำบุญทำกุศลก็มีความเชื่อนะครับว่าการที่ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญโดยเฉพาะการร่วมสร้างอุโบสถยังวัดต่างๆนั้นจะได้รับอานิสงส์ผลบุญต่อตัวเราและก็ครอบครัวสูงเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
ที่อานิสงส์สร้างโบสถ์เขาถือว่าในการสร้างวัดทั้งหมดมีสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างโบสถ์จะเป็นการสร้างอย่างตามเพราะว่าอานิสงส์ไม่เท่าการสร้างโบสถ์เพราะสร้างโบสถ์นี้เป็นที่พระธรรมพระวินัยและเป็นที่อุปสมบทของพระสงฆ์ที่เกิดมาในปัจจุบันนี้ก็อาศัยอุโบสถที่ได้บวชได้พระภิกษุสงฆ์มากันเพราะว่าถ้าวันอื่นบวชได้ไหม ก็คงจะยากคงไม่ได้ถ้าได้คงไม่สร้างโบสถ์เพราะโบสถ์นี้เป็นที่ทำให้สืบทอดพุทธศาสนาได้ยืนยาวนานเพราะอานิสงส์ส่วนนี้จะมากกว่าทุกส่วนในเรื่องของศาสนาเพราะพระสงฆ์จะเป็นพระสงฆ์ได้ก็ต้องมาบวชในอุโบสถหรือบวชในโบสถ์สังฆกรรมที่มีความสำคัญเกี่ยวกับศาสนาได้ก็ต้องอาศัยอุโบสถอันนี้อานิสงส์จึงมีมาก ที่สุดในสำหรับในการสร้าง ถือว่าเป็นหลัก ศูนย์กลางของศาสนาในการสร้างวัดคืออุโบสถเนี่ยเขาว่าถ้าแล้วคนไหนทำแล้วว่า จะช่วยในการพ้นจากอบายภูมิได้โดยไม่ต้องสงสัยเพราะเหตุนี้อย่างที่เรียนให้ทราบว่ารักพระศาสนาจึงต้องพัฒนาวัดรักวัดพัฒนาพระเณร รักพระเณรพัฒนาการศึกษารักประเทศชาติต้องพัฒนาคนรักคนพัฒนาจิตใจทำไมถึงต้องรักศาสนาต้องพัฒนาวัดเพราะศาสนาก็อาศัยวัดอาศัยพระภิกษุสงฆ์อยู่ถ้าไม่มีวัดพระสงฆ์จะอยู่ที่ไหน จะไปพักที่ไหนขนาดมีวัดอยู่ก็ยังไม่ค่อยจะอยู่เลย อันนี้เพราะอุโบสถนี้เป็นประดิษฐานเพื่อสืบทอดพุทธศาสนา ให้พระศาสนายืนยาวนาน เพราะจะมีกุลบุตรลูกหลานได้เข้ามาบวชสู่พระศาสนาเหล่านี้ เพราะฉะนั้นจึงขอญาติโยมว่าสร้างโบสถ์มีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่และมีความสำคัญต่อพระศาสนา มีเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาได้โดยทางตรงและทางอ้อมด้วย ขอญาติโยมทั้งหลายจงมีความเข้าใจและเชื่อมั่นในสิ่งที่ผู้ที่ตั้งใจ ทำหรือผู้ที่ต้องการให้ศาสนาเจริญ มีความรุ่งเรืองก็คือเรื่องการสร้างอุโบสถ ให้ญาติโยมเมื่อได้สร้างในธรรมแล้วคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ
การพัฒนาวัดเพื่อให้เหมาะทั้งการเป็นศูนย์รวมของความรักความศรัทธา และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาในหลายๆด้าน ทั้งเสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆ ให้มีความสวยงาม บรรยากาศวัดให้มีความสงบร่มรื่น การมุ่งเน้นและการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน ได้มาศึกษาธรรมะ มาฝึกอบรมและมาปฏิบัติธรรม น่าจะเป็นแนวทางที่จะทำให้ผู้คนได้มาเข้าวัดและใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นนะครับ
มีความสุขนะคะในทุกๆ ครั้งที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปตามวัดต่างๆนะคะ ในวันหยุดนี้ทำให้ทุกๆ วันหยุดนั้นมีคุณค่าจริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะส่งท้ายรายการกันด้วยเรื่องราวดีๆ จากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนค่ะ และรัตมณีกังวานไกลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ